สำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่าเราจะมาเจอกับต้นไม้อะไรนะครับผมที่แปลกๆสำหรับสวนของเรานะครับผม สำหรับวันนี้เราจะทำมามาทำความรู้จักกับ มะลิน้ำนะครับผม เป็นไม้น้ำนะครับผมที่มีดอกสวยงามมากนะครับผมลักษณะอันนี้ลักษณะลำต้นของเขาก่อนครับ ลักษณะลำต้นเขาจะเป็นกอนะครับผมอันนี้ลักษณะใบเขาก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เรามาดูดอกเขาเลย อันนี้ดอกเขาจะน่ารักมากสวยเป็นช่อนะครับผม นี่ลักษณะลักษณะดอกของเขาเนาะ มะลิน้ำเนี่ยนะครับเป็นไม้น้ำนะฮะเจริญเติบโตได้ดี ในบริเวณที่มีพื้นที่แฉะอย่างเงี้ยครับผม อย่างที่เราปลูกไว้ ก็จะแฉะอยู่นะครับผมอะไรกอๆเนี่ย ครับผม ชอบน้ำนิ่งนะครับเขาจะออกดอกเป็นช่อ เนี่ยครับเป็นช่อขนาดใหญ่มาก ครับผม อันนี้ดูดอกเขาใกล้ๆดอกเขาเล็กเล็กน่ารัก ตรงกลางดอกก็จะมีสีเหลืองนิดๆนะครับผม จะออกดอกคล้ายๆกับมะลิซ้อนนะครับผมมะลิซ้อนของบ้านเรานี่ แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะครับ เขาจะออกดอกทั้งปี จะออกดอกทั้งปีให้เราได้เชยชมกัน นะครับผม ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ของเขา ก็ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะครับผม เขาจะลำต้นเขาก็จะมีหน่อเล็กๆให้เราเห็น นะครับผมอย่างเงี้ยแยกไปไปไปชำได้ไปปลูกได้ ครับจะออกดอกทั้งปีเนาะนี่ให้เราได้เชยชมกันอย่างเงี้ยสวยครับดอกก็หอมที่ไม่มีกลิ่นหอม แต่สวยมาก เนี่ยลักษณะเขาจะเป็นช่อ เป็นช่อลักษณะดอกก็จะ มีกลีบเล็กๆบางๆ ก็คล้ายๆกับมะลิซ้อนบ้านเรานะครับผม อันนี้คือลักษณะของเขาเนาะ ก็ใครหาไว้ปลูกที่บ้านได้นะครับ เอาใส่กระถางปลูกคล้ายๆกับบัวก็ได้ ดินก็ใช้แบบดินบัวเลยครับผม ก็มีดอกให้เราได้เชยชมทั้งปี วิธีการก็ใส่ปุ๋ยก็เหมือนปุ๋ยทั่วๆไปปุ๋ยบัวดินบัวลักษณะเดียวกันครับผม น้ำนิ่งชอบน้ำนิ่ง อันนี้ลักษณะลำต้นครับ ครับผม ก็ หาไว้ติดบ้านได้นะครับสวยอยู่ ดอกน่ารักบอบบาง โอเควันนี้ก็เรารู้จักกับมะลิน้ำกันนิดหน่อยนะครับผม ก็ หามาปลูกไว้ที่บ้านได้ นะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณมากครับผม